สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ,รบผมนายชายลินเชลาอยู่อัเภอโซจังหวัดชุมการอายุ75ปีเป็นโรคคมดันสูงแล้วคุณพ่อมารับประทานสมุนไพรวิยอนเซได้ยังไงครับผมมีผู้แนะนำคือนายประชาบมาแนะนำให้ทาย แล้วพ่อกินเป็นยังไงครับผมกินมันเขาบอกว่ามันไล่มันหยังมันไล่นะปวดปวดขาลอยเป็นขาลอยแขนลอยลุกไปที่พกขึ้นเลยนะจนว่าที่เศร้ากินเอาไปเอามามากินต่อเนียกินต่อมากไเดี๋ยวนี้แข็งแรงขึ้นปกติเดี๋ยวนี้แข็งแรงมันก็เลยเทียวว่ามันใช่ได้ยานี้ใช่ได้แล้ว ถูกต้องขั้นมันพูกได้กลิ่นบรไลบรซุ่นวะเนี่ยมันก็จะว่ามันบดีนะอพอกลิ่นมันสิลอยขากระดิงย่างบอ่อเลย่อนเปียกเปียแห้งปัจจุบันนี้กลิ่นมากเลยเหมดเหมดกระปุกน่ะแข็งแรงขึ้นมากอืม,อมออย่าอย่าตัวนี้ล่ะดีครับที่ใส่ดีของเขาบพระมันโคตรชนานี่ <laughs> เลี้ยงจริงมันต่วไป้เลี้ยงจริง ผมอยู่บ้านเลขที่14ทับหนึ่งบ้านน้นสวาน่างตำบลธรรมเจริญอเพอโซวิสัยจังหวัดบึงกาฬ